สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะ ใน EP 2 EP 2 แบบ รวมทั้ง 58 กับ 63 นะครับ พอดี 2-3 วันก่อนไปได้นี่มาที่โรงพิมพ์แบบนี้ เดี๋ยวจะได้เอามาเทียบให้ดูเลยว่าขั้นตอนการพิมพ์เขาพิมพ์กันยังไงนะ เราจะได้เข้าใจกันวิธีการพิมพ์อะไรของ รูปถ่ายหลวงพ่อนะครับ บางคนไม่เข้าใจจุดนี้ก็จะแยกแยะลำบากหน่อย อย่างนี้นะอย่างที่ผมเคยพยายามอธิบายให้พี่ๆเข้าใจว่า เม็ดสกรีนองศานี่มันสำคัญมาก ในการพิมพ์ออฟเซ็ตนะครับ เนี่ย ไอ้นี้จะเป็นเดี๋ยวจะให้ดูแผ่นใหญ่นะ รูปถ่ายเดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาดูรูปหลวงพ่อนะเนี่ยผมไปได้แผ่นใหญ่ๆนี้มา เนี่ย มัน ผมจะยกกล้องให้ดูนะ เนี่ย ขอพิมพ์ อันนี้เป็นฉลากสินค้านะครับไม่ใช่รูปถ่าย มันน่าจะเป็นวิธีการพิมพ์เดียว กับรูปถ่ายหลวงพ่อนี่แหละเนี่ย แต่รูปถ่ายหลวงพ่อเขาจะองค์เล็กกว่าเนาะเนี่ยอย่างเนี้ยองค์แค่เนี้ย ถ้าคนจ้างพิมพ์ไปให้ลงพิมพ์เขาทำเพจออกมาไซส์นี้นะก็จะได้รูปถ่ายดูดิ ถ้าไซส์นี้รูปถ่ายกี่บานหนึ่งเป็น100 บานอะ พิมพ์ทีนึงได้รูปถ่ายหลวงพ่อ พิมพ์มาทีนึงได้เป็น100 บานเพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าพิมพ์แค่ 5,000 ใบ 5,000 ใบใหญ่อย่างเงี้ย ก็ได้รูปถ่ายหลวงพ่อตกเท่าไหร่แล้วอะ 500,000 บานอะ รวม 500,000 บานเพราะฉะนั้นแบบ โอ้โหแป๊บเดียวอะเนาะ รูปถ่ายหลวงพ่อที่จะพิมพ์ 200,000 300,000 บานนี่มันแป๊บเดียวมาก เอานะเรามาดูที่ผมเคยบอกว่าเม็ดสกรีนมันสำคัญยังไงมาดูนี่ การพิมพ์พวกออฟเซ็ตอะเขาจะใช้ระบบการพิมพ์ CMYK นะ CMYK จะมี4สี C ก็ Cyan M ก็ Magenta นะ Y ก็ Yellow K ก็ Black นะครับเนี่ย4สี 4สีนะ อันนี้แผ่นนี้หน้านี้เขาจะเป็นการพิมพ์สี2สีนะสีแดงสีแดงกับสีฟ้านี่สีแดงกับสีฟ้าเขาจะได้รูปนี้ เรามาดูรูปขยายกันว่า เม็ดสกรีนที่ผมบอกมันเป็นยังไงนะ ดู2สีก่อน ขยายนี่เห็นละเม็ดสกรีนเห็นไหม เม็ดสกรีนสีฟ้าเขาจะมาอย่างนี้นี่ องศาเขาจะเป็นองศาใครองศามันนะ เดี๋ยวให้ดูแนวตรงหน่อย เห็นไหมถ้าเป็นเม็ดสกรีนสีฟ้าองศาเขาจะมาแนวนี้ ถ้าเป็นเม็ดสกรีนของสีแดงสีแดงนี่อันนี้สีแดงมันผสมสีฟ้าก็เลยกลายเป็นสีม่วงนะเนี่ย ดูนี่องศาเขาเห็นไหม เนี่ย องศาเขาจะองศาใครองศามันไปคนละทางนะองศา เห็นไหมเนี่ย สีหนึ่งก็องศาหนึ่งสีหนึ่งก็องศาหนึ่ง ภาพนี้ สองสีเขาพิมพ์มาได้เป็นภาพแบบนี้แต่พอมาอีกสองสีนี่ อันนี้เป็นกระดาษที่เขาลองพิมพ์นะตั้งเพจตั้งงาน ถ้าพิมพ์สองสีอันนี้สีดำกับสีเหลืองสีดำสีเหลืองเขาจะพิมพ์ได้แบบนี้นี่ ออกมาแบบนี้อันนี้เขา เป็นการพิมพ์ทับซ้อนภาพนะ พิมพ์ทับซ้อนภาพ เนี่ยเห็นไหมพอพิมพ์ออกมานี่ นี่องศาสีดำเขาก็จะเนี่ยเราก็จะเห็นองศาสีดำ นั่นแหละ เขาก็จะมีองศาเขาองศาแต่ละสีต่างกัน สีเหลืองก็จะมีองศาของเขานะ ไอ้ตรงนี้จะไม่เห็นเพราะมันเขาพิมพ์สีทึบนะตรงนี้ส่วนเนี้ย เขาส่วนสีเหลืองเดี๋ยวต้องดูว่าตรงไหนมีองศานะ รูปนี้สีเหลืองไม่น่าจะเขาไม่น่าจะลงเป็นองศานะ เนี่ยบล็อกสีเหลือง เขาลงเป็นสีทึบหมดเลยไม่มีเม็ดสกรีนนะครับ จะเป็นสีทึบ เขาแกะเพจมาเป็นสีทึบเลยนะ แต่กรรมวิธีก็คล้ายๆกันนะ นี่อันนี้พิมพ์สองสี พิมพ์ดำกับเหลืองก็จะได้ภาพแบบนี้ แล้วก็พิมพ์ ฟ้ากับแดงก็จะได้เป็นภาพแบบนี้เนี่ย พอแล้วคราวนี้ พอเรามาพิมพ์สีสีรวมกัน พิมพ์สีสีรวมกันก็จะกลายเป็นสีภาพนี้นี่เห็นปะ แต่อันนี้เขายังตั้งงานไม่สมบูรณ์นะตั้งงานการพิมพ์ทับซ้อนของเขากับภาพเขาจะแกเหลี่ยมล้ำกันเนี่ย ภาพก็เลยกลายเป็นภาพซ้อนถ้าเป็นรูปถ่ายปี58ถ้าเป็นเหลี่ยมล้ำแบบเนี้ย มันก็จะกลายเป็นนิยมเลยนะกลายเป็น ที่เขาเล่นกันเป็นอะไรนะ เป็นกายทิพย์อ่ะเนี่ย นี่แหละที่มาของกายทิพย์คือการตั้งเพจแม่พิมพ์ช่วงตั้งเพจแม่พิมพ์ให้มัน ให้ภาพให้บล็อกแต่ละบล็อกมันตรงกันเวลาพิมพ์มาเนี่ยเขาจะดูตรงนี้ตั้งเพจให้ตรงกันเขาจะมีเซ็นเซอร์เขาอยู่ตรงนี้เวลาพิมพ์อันนี้เกิดจากการตั้งแม่พิมพ์สีสีมาแม่พิมพ์ไม่ตรงกันพอพิมพ์มาสีมันก็สลับไปสลับมามันก็จะกลายเป็นบล็อกกายทิพย์ถ้าเป็นหลวงพ่อกวยนะแต่อันนี้ก็จะกลายเป็นงาน NG นะ แบบนี้งานลงพิมพ์ กลายเป็นงาน NG นะครับ แต่ถ้าเป็นอยู่ในสายของเรานี่กลายเป็นนิยมเลยนะกลายเป็นกายทิพย์เลย โอเคนะแล้วดู เนี่ยพอพิมพ์สีสีจากเมื่อกี้ยังไม่มีลายดอกนะเดี๋ยวให้ดู ยังไม่มีลายดอกลายน้ำอะไรนะพอพิมพ์เป็นสีสีเสร็จปุ๊บ เม็ดสีของแต่ละสีอ่ะเขาเรียงองศากันแล้วพอมันสมบูรณ์เสร็จปุ๊บมันก็จะมีเม็ดเห็นไหม เขาก็จะกลายเป็นมีเม็ดลายน้ำของเขาเลยนี่เห็นไหม คราวนี้ พอสีมันเรียงเม็ดสกรีนสีมันเรียงตัวกันให้สมบูรณ์เสร็จกลายเป็นมีลายน้ำที่เราเรียกดอกทานตะวันหรือดอกจันอะไรพวกเนี้ย แต่ภาพนี้น่าจะมีแต่ดอกทานตะวันนะไม่มีดอกจัน ดอกจันที่คล้ายดาว5แฉกอันนี้ไม่มีนะ แต่ตัวอื่นไม่รู้มีหรือเปล่า ตัวอื่นก็เป็นดอกทานตะวันเหมือนกัน นี่เห็นไหม ตัวอื่นก็เป็นดอกทานตะวัน แต่บานสีสีผมได้มาแค่นี้นะ หยิบมาแค่นี้ผมไม่ได้ไปหยิบบานใหญ่มา หยิบบานที่มันเป็นเศษนี่ผมก็ ฉีกไงผมก็เลยฉีกออกมาแค่นี้ ถ้าเป็นส่วนอื่นส่วนภาพส่วนอื่นที่มันอยู่อย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ย ภาพมันเป็นภาพใหญ่เงี้ยถ้าอยู่ส่วนอื่นส่วนฝั่งนี้หรือฝั่ง ท้ายนี่หรือฝั่งนี้อาจจะมีลายอื่นมันอาจจะเป็นลายอื่นลายอะไร ลายกงจักรลายดอกจิกหรืออะไรเงี้ยอาจจะมีฝั่งอื่นแต่ฝั่งนี้น่าจะมีแต่ลายนี้ลายดอกทานตะวันนะ ภาพแต่ละภาพเขาจะมีหมดแหละทุกลายเขาครบแล้วแต่ว่าจะภาพมันจะอยู่ส่วนไหน อย่างมันเปรียบเทียบอย่างหลวงพ่อกวยเงี้ยภาพเนี้ย อาจจะเป็นธาตุดอกทานตะวัน เพราะ เขาอยู่ในเพจช่วงนี้ ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ก็จะมีแต่ลายทานตะวันแต่พอมาอยู่ในช่วงกระดาษฝั่งขวาสุดๆริมสุดมันอาจจะมีเป็นพวกลายห้าแฉก ลายดอกจิกอะไรพวกเนี้ย จะมีแต่ที่สำคัญที่ผมจะให้ดูคือองศาเม็ดสกรีนอ่ะ เขาจะต้ององศาเดียวกันแบบนี้เนี่ย ส่วนที่ผมเคยบอกแต่บางคนก็พยายามจะเถียงผมนะ องศาเม็ดสกรีนมันต้องเป็นองศาเดียวกันนี่ เห็นไหมอันนี้องศาสีดำองศาสีดำเขาก็จะเป็นองศานี้ เห็นไหม องศาพยายามดูองศาให้ออกนะ พอมารูปนี้องศาพระองศาภาพเขาก็จะองศาเดียวกันเนี่ยเห็นปะ องศาแต่ละสี มาดูภาพใหญ่ก็ได้ ดูภาพใหญ่นะที่ดูง่ายดูภาพที่เขาพิมพ์สีดำนะเนี่ย ภาพล่างสุด ดูภาพล่างสุดนะ เดี๋ยวจะให้ดูองศากันภาพล่างสุด อันนี้สีดำ เฮ้ยไม่ใช่สีดำ อันนี้เป็นสีฟ้าดูสีดำดีกว่ามันจะเห็นชัดดี ภาพล่างสุด นี่สีองศาเขาจะเป็นอย่างนี้ พอมาแผ่นบนสุด แผ่นบนสุดองศาเขาก็จะต้องเป็นองศาเดิม คนละภาพแต่องศาก็ยังเป็นองศาเดิมนะ ภาพบนภาพล่างนี่เห็นปะ หรือจะเลื่อนมาดูไอ ภาพริมขวาสุดเลย ภาพริมขวาสุดเลยนี่ องศาสีดำก็ยังเป็นองศาเดิมอยู่นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยองศาเดิมอยู่ ภาพจะเป็นร้อยบานจะเป็นพันบานจะหมื่นบานถ้าเป็นเพจเดียวกันองศาต้องเป็นองศาเดียวกันนะ เนี่ย เห็นปะเนี่ยอันนี้แผ่นตัวล่าง นี่ เขาก็ยังเป็นองศาเดียวกันเดียวอยู่เขาไม่เปลี่ยนองศานะ สีใครสีมันองศาใครองศามันนะสีสี สีสีสีองศาเวลาพิมพ์ทับซ้อนรวมกันเสร็จ มันก็จะกลายเป็นลายดอกทานตะวันลายดอกจิกอะไรพวกนี้เนี่ย จะพิมพ์พันบานจะพิมพ์หมื่นบานแสนบานอ่ะองศาก็จะเป็นองศาเดิมหมด เหมือนอย่างเงี้ย รูปถ่ายหลวงพ่อ ที่ผมซื้อนะที่ผมยอมรับนะ ที่ว่ามันแท้แน่นอนอ่ะ องศามันต้องเป็นนี่องศาเห็นไหม ดูสีดำเวลาผมดูอ่ะ อันดับแรกนะ แต่มันไม่ได้ยืนยันว่ามัน ถ้าองศานี้มันแท้เลยอย่างนี้นะ มันแค่ยืนยันว่าเนี่ย ถ้าองศาเนี้ย โอกาสแท้ องศาจะนอนๆแต่ถ้าดูตรงมือหลวงพ่อเนี่ยองศาเขาจะมาระนาบเดียวกับนิ้วหลวงพ่อนี่เห็นปะเม็ดสีดำ เขาจะระนาบเดียวกับหลวงพ่อเลยแต่จะมีอีกองศาหนึ่ง เขาจะเป็นองศา45องศา ถ้าเนี่ยไอองศา45องศานั้นน่ะ ผมว่ามันคนละบล็อกกับเนี่ยคนละบล็อกกับภาพนี้ คนละบล็อกกับภาพนี้แสดงว่า มันเป็นภาพที่เขาทำมาทีหลัง เขาไปสร้างบล็อกมาทีหลังนะสร้างเพจมาทีหลังแล้วก็พิมพ์องศามันเลยเป็นคนละองศานะ มันก็จะอาจจะมีเหตุผลก็ได้ทางวัดอาจจะเป็นงานเสริมหรืออะไรเราก็ไม่รู้นะ ก็ต้องไปถามหาความจริงเอาแต่เวลาผมซื้อหรือผมดูตามในเพจในกลุ่ม ที่เขาลงประมูลกันส่วนมากจะเป็นองศาสีดำมันจะเป็น45องศานะ ถ้าองศานั้นผมจะไม่เอานะเวลาเจอในสนามผมไม่เอานะ เพราะมันไม่ชัดเจนไงแต่อย่างเงี้ยที่ผมเคยพิมพ์เข้าไปใน Google หรือพิมพ์เข้าไปในกลุ่มแล้วค้นหาในปีพ.ศ. ที่เขาลงขายกันของปี58นะช่วงประมาณปี58 59 60เนี่ยที่เขาลงกันมันจะเป็นองศานี้ องศานี้เลยที่ลงกันอ่ะแต่ไอองศาอีกองศาหนึ่งอ่ะมัน ไอเนี่ย ที่เห็นตอนช่วงก่อนปีที่แล้วช่วงปี58 59 60อ่ะ เม็ดสีดำเม็ดสกินสีดำเขาจะองศานี้นะที่ระนาบเดียวกับมือหลวงพ่อ เขาจะมาระนาบเดียวกันเดี๋ยวอักษรชี้ เนี่ยเขาจะระนาบเดียวกับมือหลวงพ่อในองศาฟืบเขาจะมาระนาบนี้เลยฟืบแนวเดียวกันแต่ถ้าระนาบกากบาทแบบ45องศาฟืบ ฟืบอย่างเงี้ยอันนั้นอะ องศานั้นอะมันเพิ่งมาช่วงประมาณปีที่แล้วนะ แล้วมาปีเนี้ยมาเยอะมาก ไอ้ภาพนั้นอะมาเยอะมาก ถ้าคนดูเป็นเขาก็จะรู้ถ้าคนที่เขารู้อะแต่ไม่ค่อยจะมีใครบอกกัน เขาเก็บไว้กินกันเอง เนี่ยแล้วก็ยันอ่ะมันเห็นชัดเลยที่ลงประมูลกันไอ้ยันตัวเนี้ยมันจะไม่อย่างนี้อ่ะ ยันสียันเขาจะแบบ เนี่ยเขาไม่เสมอยันสีเขาไม่เสมอแบบเนี้ยเนี่ย ตัวแท้สีมันต้องเสมออย่างนี้นะยันอ่ะชมพูเสมอกันเลย ไม่ใช่ติดบ้างไม่ติดบ้างแล้วสีก็สีเข้มบ้างจางบ้างจืดบ้างอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะหรือปั๊มเยิ้มๆนะมันก็ไม่ใช่นะ และตรงนี้เนี่ย เพียงว่าตรงนี้ก็มองไม่เห็นอยู่ดีเนาะ ขอบตัดส่วนมากจะเป็นสีเขียวนะ ขอบตัดเขาจะต้องเป็นสีเขียวนะส่วนมาก แต่อาจจะมีนะที่ไม่เขียวอะ แต่น้อยไงเครื่องตัดเขาตัดทีละปึกปึกหนึ่งสมมติตัดทีละร้อยแผ่นอย่างเงี้ย ตัดทีละ100แผ่นอาจจะมี แผ่นหนึ่งภาพมี100ใบ ตัดมาจะแผ่นล่าง ก็จะไม่ติด1ใน100อ่ะที่จะไม่มีขอบเขียวนะประมาณ1ใน100หรือ1ใน400ที่ไม่มีขอบเขียว ส่วนมากก็จะเขียวนะ ผมซื้อมาผมก็เจอขอบเขียวทั้งนั้นนะแต่ถ้าไม่เขียวผมก็ไม่ซื้อ เนี่ยแล้วก็ดูยันต้องชมพูชมพูอย่างเงี้ยเนี่ยถึงจะซื้อ ชมพูชมพูดูซีดๆนิดนึง ซึมซึมกระดาษนิดนึงนะ ลายน้ำผมไม่ยึดติดนะที่ว่าบางคนต้องยึดติดว่าต้องเป็นลายทานตะวัน ต้องเป็นลายอะไรอะ ลายดาวนะ ต้องเป็นสองลายนี้เท่านั้นถึงจะซื้อแต่ถ้าเป็นอีกลายหนึ่งผมไม่ซื้ออะไรเงี้ยลายที่มันมีจุดตรงกลางแล้วก็ยิกก็ยิกอันนั้นผมก็ซื้อนะแต่ถ้าเป็นองศาเนี่ยแล้วก็ดูองค์ประกอบอย่างอื่นนะ เพราะว่าสิ่งที่ผมบอกอะไอ องศาเม็ดสกรีนเนี่ย ผมไม่ได้บอกนะว่าฟันธงแท้แน่นอน มันคือการดู มันคือการเขาเรียกอะไรขั้นตอนการดูหนึ่งจุด มันก็เหมือนการดูเหรียญการดูอะไรนี่แหละดูขอบตัดขอบตัด แต่การดู เหมือนการดูไอ้เนี่ย การดูเส้นขนแมวเงี้ยเหรียญปั๊มต้องมีเส้นขนแมวต้องมีเส้นเสี้ยนอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้บอกว่ามีเส้นขนแมวปุ๊บจะแท้เลยอย่างนั้นก็ไม่ใช่มีเส้นขนแมวปุ๊บเขาก็ต้องไปไล่ดูตำหนิตรงลูกตาบ้างตำหนิตรงโน้นตรงนี้แล้วสุดท้ายก็จะมาจบตรงขอบตัดว่าตรงมีนูนตรงนั้นตรงนี้มีเว้าตรงนั้นไม่โอเคอย่างเงี้ย มันเป็นจุดพิจารณาหลายๆจุดรวมกัน เหมือนรูปถ่ายเงี้ยก็จะไปอย่างผมเงี้ยผมก็จะดูจุดพิจารณาก็จะดูยัน เสร็จยันโอเคขอบตัดโอเคกระดาษ อาร์ตนี้ก็โอเคเนี่ยแล้วก็ดู ทองธรรมชาติติดไม่ต้องสวยมากเนี่ย แล้วก็ดู ลายน้ำลายเม็ดสกรีนว่าเป็นเม็ดสกรีนเนี่ยเป็นองศานั้นหรือเปล่า อย่างเนี้ยผมจะเล่นเฉพาะองศานี้นะองศาที่เป็นแนวระนาบเดียวกับนิ้วนะ รูปถ่ายปี58ผมก็จะเล่นองศานี้เนี่ยระนาบเดียวกับนิ้ว เดี๋ยวหารูปใน นี้ก่อนให้ดูถ้าให้ดูอย่างนี้มันจะดูไม่ชัดนะ เพราะว่าผมจะเซฟเป็นรูปของพวกพี่ๆที่เขาไอ้นี่กันอยู่ เก็บไว้อยู่ จะให้ดู ผมจะเล่นเฉพาะองศานี้นะ นอกเหนือนั้นผมก็ไม่เอา หารูปให้ดูก่อนนะแป๊บหนึ่ง จะไม่ได้ว่าเซฟไว้ตรงไหน รูปในกลุ่มส่วนมากผมจะไปเซฟไว้รูปสมัยที่พี่ๆเขาโพสต์ไว้ช่วงปี58 59 60เงี้ยเนี่ย นะเห็นปะ ตรงซอกคอองศาเขาจะมาตามที่ขีดสีแดงเนี่ย แล้วตามเนี่ยตรงนิ้วหลวงพ่อนี่จะเห็นชัดเนี่ย นิ้วหลวงพ่อเห็นปะ ไอ้เม็ดแถบเม็ดสกินสีดำเขาจะมาเป็นระนาบเดียวกับนิ้วหลวงพ่อเฟิบเนี่ย ที่ผมขีดตรงนี้ให้ดูเพราะ ว่าเป็นแนวระนาบเม็ดสกินเป็นอย่างนี้นะ ผมจะพยายามจะดูนี้ เนี่ยเม็ดสกิน ไอ้ถ้าเป็นสององค์จริงก็จะเห็นเป็นเม็ดสีนะเม็ดสี ชัดเจนนะ มันอันนี้มันเป็นรูปถ่ายไงมันดูมืดๆหน่อยแต่จริงๆอ่ะองค์จริงเป็นเม็ดสกรีนชัดเจนแหละ เม็ดสีเป็นสีชัดเจนแหละแต่บางคนบอกโอ้ถ้ามืด ถ้าเป็นแถบตรงมืดนี่มืดเลยเม็ดสกรีนไม่ชัดเจนงั้นตีเก๊ไม่ใช่นะ บางทีพวกนี้มันเกิดจากการหมุนรอบของโมสีหมุนรอบซ้ำ รอบโมสีมันพอมันหมุนซ้ำเงี้ยสีมันก็จะติดตรงเพจ2รอบ3รอบแล้วพอกระดาษเข้าไปถึงแล้วพิมพ์ลงกระดาษปุ๊บสีมันก็ติดเข้มไงพอติดเข้มคราวนี้ก็โอ้โหภาพก็มืดตึ๊บไปเลยเหมือนพวก เขาเรียกภาพอะไรอะภาพฟิล์มเขียวอะ ฟิล์มเขียวก็จะเป็นลักษณะนั้นแหละโมหมุนฟรี โมสีเขาหมุนฟรีเท่ากับว่าเขาไปรับหมึกฟรีมา2รอบ3รอบ พอหมุนฟรีมารับ2รอบ3รอบเนี่ยภาพมันก็จะเป็นเข้ม ก็จะกลายเป็นเล่นกลายเป็นฟิล์มเขียวนะ เข้าใจไว้ด้วย อย่างพวก63เนี่ย63ผมก็จะเล่นแบบนี้63ผมก็จะเล่นเป็นลายนี้เนี่ยลายที่รู้ๆกันอยู่นะ เนี่ย63ก็จะเล่นเป็นลายนี้เนี่ย ลายแบบนี้ผมก็จะเล่นแบบนี้เนี่ย คือถ้าเป็นเพจตัวเนี้ยมันออกวัดแน่นอนแต่เพจอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่มีปัญหาที่แต่บางคนก็ตะแบงที่ยังจะเล่นกันอยู่นะ แต่แบบเนี้ยผมไม่เล่นนะเนี่ย อันนี้เป็นองศาเม็ดสกินสีแดง องศามาแบบเนี้ยมันคนละบล็อกกันนะ มันคนละบล็อกกันแน่นอน เดี๋ยวถ้าผมไปได้เพจแม่พิมพ์มาเดี๋ยวผมจะนี่ไม่ใช่เพจแม่พิมพ์ของรูปหลวงพ่อนะเพจแม่พิมพ์อย่างอื่น จะให้เอามาดูเลยว่าเพจเขามีเม็ดยังไง มีหลุมมีอะไรหลุมเก็บสีอะไรยังไงเดี๋ยวจะมาให้ดูเลยจะได้เถียงกันไม่ออก เนี่ยแบบนี้มันคนละบล็อกกับนี่นะเนี่ย คนละบล็อกกันเลยนะเนี่ย อันนี้มีปัญหา บางกลุ่มเขาก็ห้ามลงกันแล้วนะแบบเนี้ยแต่บางกลุ่มก็ยังไม่ห้ามเนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยแท้แน่นอน โอเคนะอธิบายมาก็น่าจะพอเข้าใจเรื่องเม็ดสกรีนสีนะ ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยว อันไหนที่ผมรู้ผมจะอธิบายให้ฟัง อันไหนที่ผมไม่รู้ผมก็จะตอบนะครับหรือใครมีข้อขัดแย้งหรือข้อโต้แย้งในสิ่งที่ผมอธิบายบอกไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่ คุณ จะอธิบายในสิ่งที่คุณเข้าใจก็ลองดูนะแล้วก็ ลองมาโต้แย้งกันดูว่าของใคร จะชัวร์กว่ากันนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อน ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูใหม่นะครับสวัสดีครับ